รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท photohut group ประเทศไทยจำกัด เสนอ
Photo story Cheeze
สนับสนุนโดย photo hut group ร้านจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ไอทีที่บริการคุณด้วยใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มากันที่งาน Photo Hitech เลยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากล้องที่
Photo Hitech ครับอ่า
in trend แล้วก็ใหม่ล่าสุด
ครับ
มาดูกันเลยว่ากล้องเนี่ยมันมีอะไรใหม่บ้าง
เรียกว่าจะมาเจาะลึกกันให้ดูครับว่ากล้องตัวใหม่ที่น่าสนใจ
ครับ
วันนี้จะเป็นตัวไหนดีครับอาจารย์ครับ
ครับก็จะเป็นของ Nikon ครับ Nikon ดี
ครับ
เจ็ดพันหนึ่ง
โอ้ ดี เจ็ดพันหนึ่ง
อ่า Nikon ดี เจ็ดพันหนึ่ง
ที่เพิ่งเปิดตัวเลยนี่ครับ
ตัวนี้ ใช่ครับเพิ่งเปิดตัวนะครับ แล้วก็มีขายในงานด้วยพอดีนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะต่อ
อ๋อ
Wi-Fi แล้วก็แชร์ภาพ
คือหมายความว่าเราเอาอุปกรณ์เสริมเนี่ยมาต่อ
ใช่ใช่
แล้วสามารถจะแชร์ Wi-Fi กับเพื่อนได้เลยเงี้ยครับ
ครับ อย่างอุปกรณ์เสริมสำหรับกล้อง ดี เจ็ดพันหนึ่ง ก็คือตัวนี้ Nikon ดับเบิลยู หนึ่ง เอ นะครับ
ครับ
ดับเบิลยู หนึ่ง เอ ทีนี้มันก็จะมีช่องนี้นะครับ
พออาจารย์เสียบตัวอุปกรณ์เสริมตัวนี้เข้าไปนะครับ
อ่าพอเสียบไปปั๊บเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เป็น Wi-Fi ละสมมติพอผมกดปุ่ม on ปั๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีไฟกระพริบ
ไฟจะขึ้นเอาไฟกระพริบแล้วครับ
นะไฟกระพริบขึ้นมาละอันดับต่อไปก็คือพวก iPad iPhone หรือจะเป็นพวก Galaxy ที่เป็น Android Camera เนี่ย
คือจะใช้ทั้ง Android ก็ได้ใช้โอ
อ่า
เอส ก็ได้เหรอครับ
ครับอย่างวันนี้เนี่ยผมจะอ่าลองใช้ตัว iPad เพื่อให้ง่ายเข้าใจง่ายจอมันใหญ่ดีนะครับ
ครับ อ่าครับ
เนี่ย iPad เนี่ยนะครับเราก็ต้องไปโหลดเอ่อ
ไปโหลดตัวแอปมาก่อนเหรอครับ
แอปมาก่อนนะครับแอปของ
ครับ
Nikon ก็คือตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู เอ็ม ยู
อ่า
มา Wireless Mobility Utility เนี่ยตัวเนี้ยนะครับโหลดมานี่พอโหลดมาเสร็จปั๊บเราได้ปั๊บนะครับซึ่งสามารถหาฟรีได้ใน
ครับ พอโหลดแอปนี้ปั๊บ
App Store อยู่แล้ว
ก็คือเข้าไปโหลดได้เลยฟรีไม่เสียเงิน
อ่าหรือว่าเป็นไอ้ Android Market อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเราก็มาที่ set นะ setting นะ setting ปั๊บแล้วเราก็เปิด Wi-Fi นะเปิด Wi-Fi ปั๊บนะ
อ่าครับ
พอตอนนี้มัน on อยู่เห็นไหมมันก็จะมี Nikon W เห็นไหมโผล่ขึ้นมานะแล้วคลิกเพื่อให้มัน
อ๋อ อ๋อครับครับ
connect ใช่ไหมตอนนี้ connect แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะ
ครับ อ่าตอนนี้ connect แล้ว
connect เรียบร้อยมีขีดถูกแล้ว
ครับ มีหมายเลขถูกแล้ว
เสร็จแล้ว
มี
เราก็ปิดปั๊บ
สัญลักษณ์ถูกครับ
แล้วเราไปที่แอปได้เลยนะครับไปที่แอปแอปนี้กดแอป
แล้วก็กลับมาที่แอปอีกรอบหนึ่ง
อ่ากดแอปนะครับที่แอปเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
View Photo กับ Take Photo เราไปดูที่
กับ Take Photo ครับ
View ก่อนแล้วกด View
มันก็จะมีอ่า
เห็นไหมฮะมันมี Picture on D เจ็ดพันหนึ่ง
Picture on
ก็คือตัวนี้มันรู้จักกันละนะครับกดลงไป
อ่า ตัวนี้ครับ
จะเห็นว่ารูปที่ตอนนี้อยู่ในกล้องเนี่ยนะครับซึ่งเราไม่ได้ใช้สายเนี่ยก็จะปรากฏที่บน iPad เลยนะครับเราก็สามารถที่จะโหลดรูปเนี่ยวิ่งเข้ามาใน
ในเครื่องนี้ครับ เออ เออ ในตัว
ตัว iPad iPhone ได้เสร็จแล้วเราก็แชร์ต่อไปที่
นะครับ
Facebook ไปนู่นไปนี่นั่นได้สบายมาก
โอ้โห สะดวกสบายมากเลยครับเออ
นะครับ ทีนี้เราสามารถ take photo ก็หมายความว่าเราสามารถ
คุม
ควบคุมการถ่ายได้นะครับเราก็
กล้องได้ด้วยอ่า
take photo เดี๋ยวไปที่ take photo เพราะฉะนั้นถ้ากล้องเราตั้งไว้ที่ไหนก็ตามนะครับตอนนี้เราตั้งไว้นะ
อ๋อตอนนี้คือตอนนี้หน้าจอเขาก็ไปเชื่อมต่อกันเลยทันที
อ่านะฮะตั้งไว้ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ควบคุมได้เราก็อ่ากล้องมันโฟกัสที่ผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้ครับ
นะเราบอกว่าเราจะโฟกัสที่ผู้หญิงคนนี้เราก็ย้ายมา
อ่าเราเราเราเปลี่ยนใจแล้วกล้อง
ย้ายมา
อยากจะให้เป็นชอบผู้หญิงคนนี้
อ่าย้ายมาที่ผู้หญิงคนนี้นะครับเห็นไหมฮะโฟกัสแล้วพอโฟกัสเสร็จแล้วเราอยากจะถ่ายเราก็แค่กดชัตเตอร์ตรงนี้นะครับกด
อ๋อกระดาอ่าขึ้นสัญลักษณ์เขียวอ่า อ๋อมีมีสัญลักษณ์รูปกล้องครับ
นะครับตอนนี้ก็ถ่ายละ
อ่าได้ดีอ่ะกล้องทำงานแล้ว
กล้องก็ทำงานละ
ครับ
เราสามารถที่จะตั้งได้ว่าให้มันถ่ายปุ๊บดาวน์โหลดวิ่งมาที่นี่เลย
ลิงก์เข้ามาในนี้ได้เลยอ๋อ
นะฮะหรือจะวิ่งเฉพาะในการนั้นก็ได้ก็แล้วแต่
อืม
นะครับพอได้รูปปั๊บเราก็สามารถเอารูปไปแชร์ต่อได้ตอนนี้ถ้าไปดูรูปก็จะไปดูที่ตัวเมนูรูปนะครับก็จะมี
ตอนนี้ก็คือเข้าไปดูในโฟโต้ของเราได้ทั่วไปเลยนะครับ
อ่า photo ได้เลยนะครับ ก็ที่รูปภาพเนี่ยก็จะมีรูปปรากฏอยู่แล้วนะฮะรูปอยู่ตรงนี้นะครับรูปนี้ออกมาแล้ว
อ่าใช่ครับอ่า เออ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 ดีครับ
นะ
ใช้งานได้ง่าย
ก็เรียกว่า ทำให้คนรุ่นใหม่ซึ่งถ่ายภาพแล้วก็อยากจะอวดอยากจะแชร์
อยากใครอยากจะ
ในโซเชียลมีเดีย
connect จะ convert
social network ต่างๆนะครับ
คันจะจะติดต่อเพื่อนได้ตลอดเวลา
ไอ้ฉันจะใช้ iPad กับ iPhone ถ่ายเนี่ยรูปก็อาจจะคุณภาพไม่พอ
ความคมชัดหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะ
นะครับ บางทียกมาตัวเบลเลอร์ถ่ายออกมารูปมันก็ไม่ค่อยสวย
ไม่สุดใช่ครับ
นะครับกล้องพวกนี้ถ่ายสวยเราอาจจะมีอุปสรรคว่าเราจะแชร์ยังไงตอนนี้ก็อุปสรรคจบไปแล้วเพราะมีตัวนี้
ใช่ครับ จบแล้ว คือเรียกว่าตอนนี้สามารถตอบโจทย์ได้สำหรับหลายคนที่อยากจะถ่ายภาพที่คมชัดและสามารถแชร์ให้เพื่อนได้เพราะปกติเนี่ยภาพที่เราแชร์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยคมชัด
ใช่ ใช่ครับ
อ่าโอ้โหดีครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าเล่น depth เล่นอะไรถ่ายแบบโปรสุดๆเลยแล้วก็ส่งแชร์ได้เลย
อืม อืม โอ้โหเรียกว่าสะดวกสบายง่ายสำหรับการใช้ชีวิตครับ
ใช่ครับ
ดี เจ็ดพันหนึ่ง
ใช่ครับ
Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story
สนับสนุนโดยบัตร Photo Hut Visa Card
ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห
เติมความสุขเรื่องกล้องในบัตรเดียว หนังสือ Photo Story Volume สอง ตอนสะพายกล้องท่องเที่ยว
วันนี้เขาจะมาเต้นครับเขาจะมา dance แต่จะเป็น dance รูปแบบไหนนะครับต้องไปติดตามชมกันครับกับทีมต่อไป Monkey Nutty
Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time.
We bring the boys out. We bring the boys out. We bring the boys out. Girls' generation make you feel the heat. And we're doing it, we cannot be beat. Bring the boys out. We want to win. Better get all your friends, 'cause we get it in. You know the girls. The boys out. I want dance right now. We can show 'em how to girls get down. Three, four, four, zero. Number one, everyone should know. The boys, the boys, what I heart. Better know how to rock in. O G, we make it so hot. Girls' generation, we won't stop. Bring the boys out. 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 Bring the boys out.
และตอนนี้ครับทีมลำดับต่อไปมาพร้อมกับความบันเทิงอีกหนึ่งรูปแบบให้เราได้ชมกันแล้วนะครับเขาจะมาในรูปแบบของ บี เอ พี นะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วพบกับ Media Five
오케이 거리에 영혼들을 위해 새로운 연명을 작정 막아보자면 막아봐 날 악한 유엔의 바이러스 우리 전사들을 다이러스 Once again, once again, 어떻게 비게 pay 다이러스 끝없는 전쟁은 누굴 위해 있나.
ทีมนี้มาด้วยความแข็งแรงมาด้วยความหล่อความเท่ครับถ้าพร้อมแล้วพบกับทีมราฟาเอล Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, oh, oh, oh yeah. I'm feeling good. Yeah, yeah. Yeah. ราฟาเอล
Photo story.
สนับสนุนโดย แบตเตอรี่คอมมี่ ขุมพลังที่โปรกล้องเลือกใช้
รอบชิงชนะเลิศนะครับเขาบอกว่าเขาจะมีมาเยอะกว่าเดิมเต็มกว่าเดิมพร้อมแล้วครับพบกับ อายูโช
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life gone.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots.
เจ๊ พวกเจ๊แต่งชุดสวยดีนะคะ แต่ว่าพวกเจ๊ดูเหมือนว่าจะแต่งตัวแรงไปนะคะ
มานี่มานี่เลยมามามาใกล้ๆเจ๊ เจ๊มีอะไรจะถาม ดูซิว่าเหมืองหรือยัง โอเคอะ
มันหนูไหมเจ๊
เหมืองมากเลย
แต่งขนาดนี้ใครไม่มองกูให้มันรู้ไป
จำไว้นะทุกคน เกมในวันนี้พวกเราต้องชนะเพราะชุด พร้อมหรือยัง
เซตใหม่
อีกเซตหนึ่งสามสี่
내가 제일 잘 나가. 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 제, 제, 제일 잘 나가.
น้องอะไรครับแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ ชื่อว่า
เจนนิเฟอร์โลแปดค่ะ เจนนิเฟอร์โลแปดแถวรามอินทรารถติดมากค่ะ ใกล้ๆมีนบุรีรถติดมากเลย
เหรอครับ
ค่ะ
넌 뒤를 따라오지만 난 앞만 보고 질주해. 네가 앉은 테이블 위를 뛰어다녀 I don't care. 건드리면 감당 못해. I'm hot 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 fire. 뒤집어지기 전에 제발 누가 날 좀 말려. 옷장을 열어 가장 상큼한 옷을 걸치고 거울에 비친 내 얼굴을 꼼꼼히 살피고 지금은 여덟 시 약속 시간은 여덟 시 반. 도도한 걸음으로 나선
เจ๊เป็นอะไรคะ บีบีมาค่ะ
เออว่าไงโอ้ยโทรมาบ่อยจังเลยทำงานอยู่
내가 제일 잘 나가. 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 제일 잘 나가.
หยุดก่อน ใจลอยไปถึงไหน เธอมีสมาธิหรือเปล่านี่
ฉันไม่มีสติในตอนเต้นน่ะ ทำไมล่ะเออเนื้อกับตัวมันกับใจเหมือนมันไม่อยู่ด้วยกันน่ะ แล้วมันหายไปไหนละจ๊ะฉันคิดถึงผู้ชายของฉัน เรามีแฟนหลายคนแล้วแหละ
ไอ้ยา
ผู้ชายแต่ละคนก็มาก็ไม่รักฉันจริงอ่ะ
ไม่ดีเลยนะแล้วเขาต้องการอะไรจากเธอเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแตะเนื้อต้องตัวเขาก็ไม่ทำอ่ะ ถ้าเขาทำถ้าเกิดเขาทำสักนิดนึงฉันจะไม่นั่งเครียดเลยอ่ะ แล้วเวลาแบบฉันอุตส่าห์มอมมอมเขาพอเมาปุ๊บเขาเอาขวดเบียร์ขวดเบียร์ตีฉันน่ะ
ฉันอยากให้เธอทำตัวผ่อนคลาย ปล่อยใจไปกับเพลง เปิดหัวใจรับมันเข้าไป อินไปกับเพลง และเมื่อเธอพร้อม ฉันอยากให้เธอเต้น ฉันจะเปิดเพลงให้เธอโอเคนะ
ฉันไม่ทำหรอกนะ ไม่ไหวอะไม่เธอทำได้นะต้องมีทางอื่นสิหรือว่าให้คนอื่นทำดีกว่าไม่เธอแค่กลัวนะคิดกันให้ดีๆนะ แต่ถ้าหากฉันทำพลาดล่ะ เธอทำได้สิ
หนึ่งสองสามสี่แขนหกเจ็ดแปดแขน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 ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ให้ตายสิเธอดูดีมากๆเลยอะ
บีบีมาอีกแล้วค่ะ ปิดเครื่องมาเลย
Oh my god.
Are you sure?
และ รางวัลที่ทุกคนรอคอยครับกับถ้วยรางวัลพร้อมทุนการศึกษามูลค่า สามหมื่น บาท รางวัลชนะเลิศครับการประกวด Photo Talent Contest สองพันสิบสาม ได้แก่ อายุโช